เป็นข้อมูลมากนะครับเพราะประชาชนครับเพราะว่าเราต้อง พยายาม เพราะฉะนั้นถ้าเราเปิดค่อยไปนะครับประชาชนก็ฟัง ไม่ค่อยเพราะฉะนั้นการแจ้งข่าวสารก็จะไม่กระจ่างแจ้งก็ขออนุญาตนะครับขอเปิดการแจ้งปัญหาต่อไป แจ้งข้อมูลต่างๆ
ตอนนี้น้ำกำลัง ท่วมขังอยู่บริเวณถนน344นะครับช่วงทางเข้า ที่ว่าการอำเภอบ้านบึง นะมีความจำเป็นต้องเจาะ เกาะกลางถนนให้น้ำไหลผ่านนะครับ ก็อยากจะนำเรียนผู้ใช้ถนนทุกท่านได้ทราบว่า ตอนนี้กำลังเป็นปัญหาเรากำลังแก้ไขปัญหาบรรเทาความเดือดร้อนอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ ว่ามีรถติดกันค่อนข้างยาว จากแยกบ้านบึงนะฮะไปทาง ตำบลหนองชาก นะครับ ตอนนี้กำลังพยายามแก้ปัญหาอยู่นะท่านผู้ว่าพงศักดิ์เพ็ญกชัยก็ได้ ให้ทางอำเภอใช้อำนาจหน้าที่ ได้ตาม พระราชบัญญัติป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนเลยครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศทั่วๆไปนะครับ รถติดอยู่ตรงนู้นนะ รถติดตรงนู้นมากเลยนะครับนั่นที่ลอยจม